หลังกระจายข่าวช่วงที่ สอง จบ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ เพราะมีบัตรรับประทานอาหารให้ไปหม่ำกันฟรีๆ
เมื่อวานนี้หนุ่มตูมตามเดอะสตาร์พร้อมคุณพ่อและคุณแม่ได้พากันไปทำบุญย้อนหลังวันเกิดครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเจ้าตัวด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี ขาดก็แต่แนนกรกนกเพื่อนสาวคนสนิทที่ไม่ได้มาร่วมงานด้วย ซึ่งสาวแนนได้ซื้อเค้กก้อนโตให้ก่อนหน้านี้แล้ว
ชวนแล้วครับ แต่ว่าคงคงไม่ว่างครับ
หรือว่ายังไม่ผ่านไฟเขียวจากคุณแม่หรือเปล่า
อ๋อ ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ เคยเจอค่ะ เพราะว่าก็น้องก็น่ารักนะคะ
คิดว่าสอบผ่านไหมครับกับว่าที่ลูกสะใภ้
อ๋อเอ่อคงไม่ใช่ว่าที่ลูกสะใภ้หรอกค่ะเพราะว่ายังไงก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
เพราะว่า คนที่คบกันเนี่ยส่วนมากจะใช้เป็นเวลาเป็นเครื่องตัดสิน
อยากให้น้องตูมตามเนี่ยแต่งงานสักอายุเท่าไหร่ดี
สักประมาณ สามสิบ กว่าๆค่ะ
ไม่ผมกลัวผมบวชก่อนสิครับ
นอกจากจะเป็นปลื้มที่ได้ลูกสาวสมใจแล้ว คุณพ่อป้ายแดงต๊อกศุภกรณ์ยังเห่อลูกเอามากๆ ซึ่งเดิมทีจะตั้งชื่อเล่นว่าน้องกู้โลก แต่ญาติญาติไม่ไฟเขียว สุดท้ายก็มาได้ชื่อว่าน้องลูกโลก ส่วนชื่อจริงคือเด็กหญิงรักโลกค่ะ
ตอนแรกเลยนึกว่าเป็นผู้ชายนะครับ ก็ใช้ชื่อกู้โลก เพราะว่า ผมเองก็เล่น หนังเรื่องสุบคู่กู้โลกพอชื่อกู้โลกแล้วพอออกมาเป็นผู้หญิงก็ญาติญาติพวกพี่ๆป้าๆอะไรก็โทรมา บอกว่า เฮ้ยชื่อนี้จริงเหรอเราก็เลยดูว่าเออเขาเป็นผู้หญิงก็เลยหาชื่อสุดท้ายก็คือชื่อชื่อรักโลกครับผม
ตลกหญิงรุ่นใหญ่น้อยโพงามถึงกับออกอาการงงที่จู่ๆมีคนปล่อยข่าวว่าขาดการผ่อนผันชำระหนี้ที่ได้ไปกู้ยืมมาจากเจเน็ตเขียว แต่ก็ยอมรับว่ามีเหตุให้ต้องขาดการติดต่อกับเจเน็ตเขียวไป
จริงๆแล้วอ่ะคุณเจเน็ตเนี่ยเป็นคนดีมากก็ให้แม่ยืมมาสี่แสนปัญหาตอนช่วงที่มีปัญหาน่ะแต่แล้วแล้วเนี่ยน้องหญิงก็ทยอยใช้มาเรื่อย แล้วพอดีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแม่ถูกรถชน คือพูดกันง่ายๆว่าขาดการติดต่อประมาณเกือบสองปี แต่ที่ผ่อนมาชำระมาแล้วร่วมสองแสนแล้วสองแสนกว่าแล้วด้วย สรุปถามว่าเจเน็ตแล้วตกลงว่ามันเป็นยังไงเหรอบอกว่าหนูไม่ได้ให้ข่าวแล้วเอ๊ะไม่ได้ให้ข่าวแล้วมันออกมาได้ยังไงเอาเป็นว่าไม่สาวเราเรื่องละเราผิดเราก็ยอมรับแต่เอาเป็นว่าเราทยอยให้เธอนะเป็นอันว่าจบกันเลยนะไม่ต้องมันมากมายเดี๋ยวน้องหญิงจะทยอยทยอยให้แล้วเป็นว่าจบธรรมดาเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ
ฮิตจริงไรจริงสำหรับท่าควบม้าในเพลงกังนัมสไตล์ของไซแรปเปอร์ชื่อดังของเกาหลี ขนาดโหน่งชัชชายังต้องขอโชว์สเต็ปบ้าง ส่วนแฟนๆชาวไทยกว่า สองร้อย ชีวิตพร้อมใจกันมาโชว์สเต็ปท่าควบม้าเป็นการอุ่นเครื่อง ก่อนที่จะได้เจอตัวจริงของไซที่จะมาโชว์ในเมืองไทยเป็นครั้งแรก กับคอนเสิร์ตกังนัมสไตล์ ไทยแลนด์ เอ็กซ์ตร้า ไลฟ์ ในคืนวันลอยกระทงที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ สนาม เอส ซี จี Stadium เมืองทองธานี เตรียมซ้อมเต้นท่าควบม้ารอได้เลย
โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์มีบัตรเข้าร่วมงานลอยประทีปล่องมหานที สืบสานประเพณีคืนวันเพ็ญในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เวลา หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่ม พร้อมอร่อยไปกับเมนูอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ อยากได้รีบส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มาที่อีเมลดาวกระจาย แอท โพลีพลัส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ